ครับ ก็มาถึงคลิปรีวิวเสียงนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ เป็น App Store นะครับ ตอนนี้โหลดได้แต่ App Store ไอ้ Play Store นะครับผู้ผิด ก็เข้าไป นะครับ ก็ค้นหานะครับ Dope นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Dope Audio นะครับ พี่ๆ ถ้าใครซื้อมาแล้วก็ไปโหลดแอปก่อนนะครับ ถึงจะ ปรับ EQ ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ DSP นะครับ คือส่วนตัวผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมก็เปิดเลย <coughs> ข้างในก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ อันดับแรกเราต้อง เปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธแล้วก็เปิดลำโพงนะครับ นะครับเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น Dope Elegant นะครับ เชื่อมต่ออยู่แล้วครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็เปิดเพลงดูนะครับ ดูหน้าตาแอปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิกเข้าไป นี่นะครับ ปรับ EQ นะครับ ข้างในก็จะเป็น Pop Rock Country Jazz Classic แล้วก็ User นะครับ User เราสามารถปรับได้ตาม ความต้องการของเรา ความพึงพอใจของเรานะครับ อย่างนี้เราก็เปิดเพลงดูกันนะครับ ส่วนตัวเพลงในโทรศัพท์ไม่มีนะครับ ก็ต้อง <coughs> เปิดใน YouTube นะครับ
องเฮาจึงแยกกันยังหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคือทอดบ่ เศร้า เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน
นี่นะครับ ทดสอบเสียงนะครับ นี่ครับ เสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวเปิดไปครึ่งนึงก่อนนะครับ แล้วเสียงเบสนะครับทีนี้ ถึงเบสก็โอเคใช้ได้นะครับผม ทีนี้จะลอง เซต DSP ในนี้ดูนะครับ นี่นะครับใช้เป็น2จอนะครับ อาจจะเล็กนิดนึง นี่นะครับ ผมจะลองเอาเสียงเบสขึ้นนะครับ เอาเสียงล็อก คันทรี แจ๊ส คลาสสิก หรือจะเป็น user นะครับ user ก็จะเป็นเอาเสียงที่เราขึ้นตามสบาย
ทดสอบหรือจะทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันพ้นที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนา
ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปลองไป search ดูข้อมูลนะครับ ลำโพงยี่ห้อ Dope Elegant นะครับผม ครับผมนี่นะครับ สีสันก็สวยงามเลยนะครับนี่ ดูด้านหลังอีกทีนะครับ ลำโพง50 วัตต์นะครับ ด้านหลังก็จะมีผ่อนลมนะครับ สวยงามนะครับ มีสายหิ้ว สีครีมนะครับ หนังสีฟ้านะครับ ครับเพื่อนๆท่าน ไหนสนใจก็ลอง search หาข้อมูลใน Facebook หรือว่าจะเป็น Google นะครับ เกี่ยวกับลำโพงอันนี้ครับ ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า เสียงเป็นยังไง ในส่วนตัวผมว่าเสียงดีมากเลยครับ ผม ชอบนะครับเสียงแล้วก็ รูปร่างหน้าตา body ก็สวยงามนะครับ ดูหล่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่อง Manop Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ